Hello สวยงามมากค่ะ กังหันเหรอคะ กังหัน
รหัสวิทย์น้ำ
รหัสอีน้ำ มันก็ไม่เวียนหัวด้วยเพราะมันไปช้าๆ
ใช่
สวยงามมากค่ะ นาข้าวด้วยนะ มีนาข้าวด้วย เย่
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปไปอัดวิดีโอบนนั้นอีกรอบนึง ข้างบนข้างบนชันนะ
ทุกอย่างคือธรรมชาติค่ะ ธรรมชาติเกิดขึ้นมา โดยมนุษย์สร้างขึ้น
แล้วก็เกิดขึ้นมาเอง
แล้วก็เกิดขึ้นมาเอง
เพราะว่า มนุษย์สร้างขึ้นแต่สร้างขึ้นจากจากวัสดุธรรมชาติ เอาเอาเอาวัตถุดิบธรรมชาติมาสร้างขึ้นเป็นตามจินตนาการตามความคิดของมนุษย์นี่คือสิ่งที่มนุษย์ เหนือพิเศษเหนือสิ่งที่มีในธรรมชาติทุกอย่าง
เขาถึงได้บอกว่ามนุษย์สุดยอดแล้ว อืม
เราโชคดีที่เราเกิดมาเป็นเป็นสิ่งที่สุดยอดที่สุดใน
เป็นสิ่งมหัศจรรย์
ในในจักรวาลนี้ในธรรมชาตินี้ ขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณที่ ขอบคุณพี่โก้ขอบคุณน้องที่เข้มแข็งที่ฟันฝ่าอุปสรรคแล้วก็ได้เกิดมาใน ในธรรมชาตินี้ในยุคนี้ในทุกอย่างที่เป็นนี้ทุกครั้ง ที่เราอยู่กับธรรมชาติเราจะมีความสุขเพราะเราคือธรรมชาติ ทุกอย่างคือธรรมชาติหมดแหละที่สิ่งที่เราเห็นมันมาจากธรรมชาติ เสื้ออะไรนี้ก็มาจากธรรมชาติแต่มนุษย์เอาธรรมชาติมาแปรรูปมาเปลี่ยนแปลง ทุกอย่างการแลกเปลี่ยน เหมือน เราก็จะย้อนกลับไปเช่นเดิมไนโตรเจนโพแทสเซียมฟอสฟอรัส เกิดกระบวนการ ออกซิเดชันคู่หวานรายงานตัวอย่างเป็นทางการอีกรอบครับ
อืม ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณพลังงานดีๆขอบคุณทุกพลังงานทุกการแลกเปลี่ยน ไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดก็คือการแลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยนให้เราได้เนี่ย เราก็ได้มามาถ่ายทอดมาส่งส่งพลังงานเนี้ย ถึงถึงถึงพี่โก้ถึงน้องถึงผู้ที่ได้มาชมถึง ถึงอะไรเนี่ยถึงทุกอย่างดินฟ้าลมน้ำอากาศ ขอบคุณ
เราอยู่กับเขาแล้วเขาก็จะอยู่กับเรา สนับ สนับสนุนซึ่งกันและกันค่ะ
เป็นเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติครับ
แน่ <chuckles>
เราจะเก็บภาพไปเรื่อยๆครับยังไม่ได้ครบสามร้อย เดี๋ยว